งานประชันความกล้าอากิสุฉากที่ สาม มาติดตามเรื่องราวในป่าชินจูกันต่อ ผู้หญิงคนนั้นเป็นผีจริงหรือไม่ เด็กๆโยไกจะได้จัดงานเทศกาลดอกไม้มิคาวะไหม มาพบกับบทสรุปในฉากที่ สาม ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องครับ กับงานประชันความกล้าอากิสุฉากที่ สาม นะครับผมสำหรับในฉากนี้นะครับ เราก็จะเปิดในส่วนของกิจกรรมเนี่ยครบแล้วนะครับ ใครที่เป็นสายดองกิจกรรมแล้วก็ตอนนี้มาเริ่มทำกันได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีการสรุปเนื้อเรื่องต่างๆ เอาไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปติดตามตัวของเนื้อเรื่องต่อได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมในฉากที่ สาม กัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ แถมเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมไปเติมกับเขากันนะ กลับมาที่เนื้อเรื่องในฉากที่ สาม นะครับผม โดยในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็กลับมาที่งานประชันความกล้าอีกหนึ่งครั้งครับ กับป้ายบอร์ดสีแดงนั้นเนาะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็จะมาสืบเรื่องราวต่างๆกับเฮโซไปพร้อมๆกันครับ และในฉากนี้เฮโซก็ได้บอกกับเราก่อนเลยครับ ในรอบที่ สาม ของการแข่งขันเนี่ยเขาอยากจะคู่กับเราครับ เพราะว่าเราเนี่ยคือคนที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเพียงคนเดียว แล้วหลังจากนั้นครับเราก็พากันออกมาสำรวจในบริเวณที่เราเคยถูกหลอกครับผม ซึ่งในตอนนี้เฮโซก็ถามเราว่าตอนที่ถูกหลอกเนี่ยจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็เล่าให้ฟังครับว่าเราเห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเอาแต่พูดว่าให้ไล่เราออกไปออกไปครับ ไม่งั้นเนี่ยจะดูดวิญญาณเราไปนะครับ แล้วก็มีควันสีดำเนี่ยออกมาจากตัวเองนะ แล้วจากนั้นบรรยากาศรอบนอกเนี่ยก็มืดลงแล้วเราก็สลบไปครับ ซึ่งเฮโซเนี่ยก็บอกว่าอืมถ้าเขาขู่เรื่องของการดูดวิญญาณจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่การทำให้เรากลัวเฉยๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเอาวิญญาณของเราไปเนี่ยก็คงทำไปแล้ว ไม่ปล่อยให้เราไปเดินเล่นอย่างนี้หรอก อันเนี้ยน่าจะเป็นการแค่ทำให้เรากลัวครับ เราก็พยายามปกปิดเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่ จากนั้นครับเรากับเฮโซเนี่ยพากันมาสำรวจบริเวณรอบๆครับ ก็มาเจอกับรอยเท้าที่มีเพียงแค่รอยเท้าของเราเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีกิ่งไม้ที่โน้มลงมาเล็กน้อยครับ เฮโซก็ยังเสริมต่อว่าในบริเวณแถวๆต้นไม้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีตัวของร่องรอยการไหม้เล็กๆตามต้นไม้ด้วยครับ จากนั้นครับเจ้าเด็กๆโยไกทั้งสามนะครับผมก็เดินเข้ามาครับแล้วก็บอกเราว่าอยากจะช่วยเรา โดยน้องๆเนี่ยอยากจะให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยรีบๆคลี่คลายเลย เขาจะได้จัดงานเทศกาลดอกไม้มิคาวะขึ้นอีกครั้งครับ เพื่อให้คนแล้วก็ตัวของโยไกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในพื้นที่ของป่าชินจูเป็นอย่างดีเลย เลยอาสามาช่วยเราครับ พอน้องๆเนี่ยไปช่วยหาเบาะแสต่างๆนะครับ น้องกัปปะเนี่ยก็ได้พบกับเศษผ้าสีดำทึบแสงในแม่น้ำครับผม ซึ่งมีรอยขาดจากตัวของกิ่งไม้อยู่ด้วย เฮโซก็สันนิษฐานว่าอาจจะเคยถูกแขวนอยู่บนต้นไม้แบบนั้นครับ เลยทำให้ต้นไม้โน้ม งอลงมา พอเอาออกเนี่ยมันก็เลยไปเกี่ยวกับกิ่งไม้แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำครับ ซึ่งเฮโซก็คาดการณ์ว่าไอ้เจ้าผ้าเนี้ยน่าจะใช้ในการสร้างบรรยากาศให้รอบๆเนี่ยมันมืดลงครับ จากนั้นเราก็รบกวนให้น้องๆเนี่ยพาเราไปที่ที่แก๊งอาราทากินะถูกผีหลอกนะครับผม แล้วก็ถามน้องๆครับว่าตอนที่แก๊งอาราทากิถูกหลอกเนี่ยเป็นยังไงคำบอกเล่าเนี่ยก็จะเหมือนของเราเลยครับ บรรยากาศรอบนอกมืดลงง่วงนอนเหมือนกันเลยครับ จากนั้นเราก็มาสำรวจในบริเวณที่แก๊งอาราทากิถูกหลอกนะครับ เราก็มาเจอกับลูกบอลลูกหนึ่งที่แตกอยู่ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีร่องรอยของดอกไม้ไฟอยู่ครับ แล้วก็พบกับร่องรอยของเปลวไฟ แล้วก็ยังมีผงประหลาดครับอยู่ข้างๆหิน พอหยิบมาดมๆดูแล้วรู้สึกง่วงนอนครับผม จากหลักฐานทั้งหมดนะครับผมเฮโซเนี่ยก็ได้ข้อสรุปมายืนยันอย่างหนึ่งครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่ผีอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วเขาเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆครับในการหลอกผู้คนใช้ผงเกสรนิทาทำให้เราสลบไป จากนั้นก็มาสงสัยต่อครับว่ารอบที่เราเจอกับเขาที่ชายหาดเนี่ยเราไม่ถูกทำให้สลบไปครับเฮโซก็บอกว่าเขาเนี่ยน่าจะทำเรื่องของการจัดฉากแบบนี้ได้แค่ในป่านี้ครับ ตอนอยู่ที่ชายหาดเนี่ยทำไม่ได้สักพักหนึ่งครับเฮโซก็คิดครับแล้วก็บอกว่าเฮโซเนี่ยได้รู้ตัวของผู้หญิงคนนั้นแล้วครับผมว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือใคร แล้วก็บอกเด็กๆโยไกทั้งสามเนี่ยให้ไปบอกทุกคนเลยว่าไม่ต้องกลัวอะไรต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปคลี่คลายคดีนี้เอง พอเรากลับมาที่ชายหาดอีกครั้งนะครับ เราก็ได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นครับผมคำถามแรกของเราเลยนะครับ ก็คือเธอคือใครน่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า อืม ยังไม่ออกไปจากที่นี่อีกเหรอ จากนั้นครับก็เลยเปล่งพลังออกมาจากตัวครับ เฮโซก็บอกว่าพอก่อนพอก่อนที่ทำอยู่เนี่ย เพราะว่าเพื่อเธอนะ ถ้าเกิดว่าเธอใช้พลังแบบนี้พลังโยไกของเธอเนี่ยจะหมดไปนะ พลังโยไกที่เธอมีอยู่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ อย่าใช้พลังอีกเลยนะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจครับว่ารู้ได้ยังไงว่าฉันเนี่ยคือโยไกครับ จากนั้นเฮโซก็เล่าต่อครับว่าเธอเนี่ยก็คือโยไกที่พลังเนี่ยอยู่กับวัตถุใช่ไหม ซึ่งอารมณ์นะครับก็จะคล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เกิดจากวัตถุครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้วัตถุเนี่ยก็จะมีพลังมาก อยู่ไกลเนี่ยก็จะพลังน้อยครับ และถ้าเกิดว่าวัตถุตัวนั้นเนี่ยเสียหายไปนะครับผมมันก็จะหายไปอย่างสมบูรณ์ครับ และเธอเนี่ยก็คือวิญญาณฮาโกอิตะหรือคุโมะกามินะครับ หรือว่าก็คือวิญญาณที่สิงอยู่ในฮาโกอิตะคือไอ้เจ้าไม้ตีในงานเทศกาลนะครับผม ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าอ่ารู้ความจริงหมดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีชื่อของตัวเองเหมือนกัน ให้เรียกฉันว่าฮันยูดะชิซุรุนะครับ จากนั้นชิซุรุนะครับก็ได้เล่าเรื่องราวต่อเนื่องมาจากที่น้องโยไกสามตัวเคยเล่าให้เราฟังนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับโยไกคามาอิแล้วก็ซามูไรครับผมยังมีเรื่องราวต่อเนื่องมา
出会った時、モノノフはおよそにじゅうごだった。じゅうねんご、再会した二人はすぐにまた意気投合した。飲み、遊び、磨き合って、初めはただ気の合う仲間同士だった二人が、互いを思い合う親友になった。
ในรอบแรกที่เขาเจอกันเนี่ยเขาเคยสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันในทุกๆสิบปีครับปรากฏว่าในสิบปีถัดมานะครับผมซามูไรคนนี้ก็เข้ามาในโลกโยไกอีกครั้งแล้วก็เอาชนะโยไกคามาอิไปได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในสิบปีถัดมาเขาก็สัญญากันว่าเดี๋ยวจะกลับมาสู้กันอีกคามาอิเนี่ยก็เอาแต่ฝึกฝนเพื่อรอการกลับมาของซามูไรครับแต่ปรากฏว่าสิบปีถัดมาเนี่ยซามูไรคนนี้ไม่กลับมาแล้วครับเพราะว่าทางโลกมนุษย์เนี่ยได้เกิดสงครามขึ้นครับและเขาเนี่ยก็หายตัวไปจากโลกของโยไก
そしてまたじゅうねん、モノノフの剣術は極まり、なんと試合に勝つことさえあった。釜井様は驚いて、酒を断ち、修行をし、再戦に燃えていた。でも次のじゅうねんめ、人は約束を守れなかった。南で起こった戦に駆り出されていたから。妖怪にとってじゅうねんなど一瞬。
ยาวๆหายไปเลย
釜井様は気にも留めなかった。けれど次の再会の時、釜井様は目を疑った。
จนกระทั่งมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนแก่แล้วครับซามูไรคนนี้ก็ได้ผมขาวแล้วก็ดูแก่ไปมากๆแล้ว
モノノフは弱いろくじゅうごで傷だらけ、白髪だらけだった。
ในขณะที่
おい、
สิบปีของโยไกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแป๊บเดียวเท่านั้นโยไกคามาอิเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมในทุกๆอย่างเลยครับซึ่งซามูไรเนี่ยก็ได้กล่าวต่อว่าเขามาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อประชันอะไรแต่มาเพื่อบอกลาครับคามาอิก็เข้าใจครับแล้วก็ชวนซามูไรคนนี้เนี่ยเล่นฮาสุระฮาโกอิตะครับหรือว่าเจ้าการละเล่นการถือไม้ตีบอลไปมาสองอันนั่นเองครับซึ่งซามูไรเนี่ยก็เหนื่อยมากแล้วครับแทบจะเล่น
小僧、まだ剣を握れるか？自分は年じゃ、もうそれには答えられん。こたびは別れを告げに参ったのだ。そうか。秋津羽遊びにもう一度付き合ってくれるか？それも良い。
モノノフは全力を尽くしたけれど、衰えた体力のため、早々に退場となった。釜井様は羽子板を置いてしばらく黙り込み、長いため息をついた。
ไม่ไหวแล้ว
実に遺憾だ。
และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ชิซุรุเนี่ยเล่าเพิ่มเติมให้เราฟังครับชิซุรุเนี่ยได้เห็นถึงความเสียใจมาโดยตลอดเลยครับหลังจากที่มนุษย์คนนี้หรือว่าซามูไรคนนี้ได้
言葉から実に遺憾まで、たったの数日で面倒が変わることはないのに、目の前にいる急流は吹き込んでいる。
จากโลกนี้ไปแล้วนะครับผมโยไกคามาอิของเราเนี่ยก็ยังเฝ้าเสียดายว่าโอ้โหอุตส่าห์ฝึกซ้อมมาไม่ได้ประชันแล้วก็เสียใจด้วยที่เพื่อนเนี่ยจากไปและเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้โยไกตัวน้อยทั้งสามครับจะต้องรู้สึกแบบนั้นเช่นกัน
出会った時の約束も、生死も最初から起こる定めだった。私たちは人と寿命が異なる。勝負も異なるけれど、同じ土地で生活している。
เขาก็เลยไม่อยากจะให้โยไกเนี่ยไปสุงสิงกับมนุษย์มากครับไม่อยากจะให้อยู่แบกรับความเสียใจไปเรื่อยๆซึ่งชิซุรุเนี่ยก็อยู่ที่บริเวณหาดทรายตรงนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ออกมาเจอผู้คนอะไรเลยแต่ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่โยไกทั้งสามเนี่ยตัวน้อยของเรานะได้สร้างอากิสุยูเกอิหรือว่าพื้นที่ที่หาดทรายตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเนี่ยก็เลยตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับเพื่อที่จะคอยปกป้องสถานที่นี้นะแล้วก็คอยดูแลเด็กๆด้วยซึ่งจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับที่คนเนี่ยมาติดอยู่ที่นี่ครับชิซุรุก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเจ้าคนนั้นเนี่ยจะพยายามมาขโมยของแพงๆที่นี่ไปขายครับเขาก็เลยใช้พลังของตัวเองเนี่ยเพื่อลงโทษเป็นบทเรียนให้กับคนนี้ครับจากเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมที่ชิซุรุเนี่ยรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับเพราะว่าชิซุรุเนี่ยก็คือฮาโกอิตะหรือว่าเจ้า
お互い触れ合い、惹かれ合い、妖怪さえこうだったのに、人間の善良な母性の両方別れの時の味わう悲しみは私は互いのやり方を進まされた。釜井様から人のモノノフの話を聞いた無限の危険と日常を抱いていた。人と触れ合ってほしくもうだいぶ弱まってでも集めた道具開くことを知らなかった。空き巣幽玄の置物を盗まされ、だから暴力を使ってあいつを懲らしめた。みんなそうだ。この箱
คู่ไม้ที่เอาไว้ตีบอลกับซามูไรแล้วก็โยไกคามาอินั่นเองครับแล้วตัวของเฮโซเนี่ยก็ยังได้กล่าวต่อครับว่าจากการคาดเดาของเฮโซเนี่ยของที่จะต้องหาในรอบที่สามเนี่ยก็คือเจ้าไม้ฮาโกอิตะคู่นี้นั่นเองครับผมจากนั้นครับยาเอะเนี่ยก็เดินเข้ามาเพื่อเฉลยเรื่องราวทั้งหมดครับก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะก็คือที่เจ้าหน้าที่หายไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นการจัดฉากหมดเลยครับเพื่อให้มันกลัวเหมาะสมกับเป็นงานประชันความกล้าก็บอกว่ายินดีด้วยคุณชนะแล้วนี่ก็คือสิ่งของที่จะต้องหาในรอบที่สามนั่นเองครับแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ฮิโตมิของเราเนี่ยไปบอกทุกคนว่าเราได้ผู้ชนะแล้วส่วนเฮโซเนี่ยก็ขอตัวก่อนเหมือนกันครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะกลับไปแจ้งความคนที่ขโมยของคนนั้นนั่นเองครับจากนั้นก็เป็นบทสนทนาระหว่างยาเอะชิซุรุแล้วก็เราอย่างต่อเนื่องครับยาเอะเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆต่อเนื่องมาว่ายาเอะเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชิซุรุเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วครับเขาสัมผัสได้ถึงพลังของชิซุรุตั้งแต่แรกแล้วเพราะยาเอะเนี่ยก็อยู่มานานเหมือนกันแล้วนะครับผมเขาเนี่ยเคยติดตามคิซุเนะไซกูครับหรือว่าตัวของเทพจิ้งจอกองค์กรอะไรอย่างนี้เนาะไปเล่นฮาซุกิฮาซุระครับตอนนั้นที่ยาเอะเนี่ยเห็นชิซุรุนะครับเธอเนี่ยก็ยังไม่มีร่างมนุษย์เลยนะครับก็ยังไม่มีมีเพียงแค่สติสัมปชัญญะร่างแรกนะครับก็พอรับรู้เรื่องความรู้สึกอะไรต่างๆได้ชิซุรุเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อคุณคือยาเอะคนนั้นนั่นเองที่อยู่บนบ่าของคิซุเนะไซกุโอ้โหก็คือเป็นตอนสมัยยาเอะยังเป็นร่างจิ้งจอกตัวน้อยอยู่นะครับและความรู้สึกของชิซุรุที่มีตลอดมาเลยนะครับผมเขาเนี่ยรู้สึกว่าท่านซามูไรคามาอิเนี่ยเขาแบบเสียใจแล้วก็ถอนหายใจอยู่ตลอดเวลาเลยเขาก็เลยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยครับว่าอย่าไปยุ่งกับมนุษย์อย่าไปสนิทสนมกับมนุษย์ครับเขาก็เลยเครียดมากก็เลยหันไปหายาเอะแล้วก็ถามว่าท่านยาเอะท่านเป็นโยไกผู้ทรงพลังอ่ายาเอะก็เป็นโยไกเหมือนกันนะครับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยก็จะเรียกว่าโยไกนะทุกคนเขาก็ถามว่าท่านยาเอะช่วยบอกทีต้องทำยังไงโยไกกับมนุษย์เนี่ยจะต้องรู้สึกกันยังไงยาเอะเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วตอนที่ชิซุรุเนี่ยเล่นยูเกอิกับเรานะครับรู้สึกยังไงบ้างชิซุรุก็บอกว่าก็สนุกมากๆเลยแต่ว่ากลัวจะเสียใจอะไรแบบนี้เนาะยาเอะเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวต่อเนื่องครับบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของซามูไรกับโยไกคามาอิเนี่ยยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับผมยาเอะก็เลยเล่าต่อครับว่าซามูไรคนนั้นน่ะจริงๆแล้วชื่อยานากิบาชิทาคุโตะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโซรันอิชินอาร์ตนั่นเองครับผู้ก่อตั้งวิชาการใช้ดาบนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีผู้สืบทอดครับที่ชื่อว่าโทมินากะมาซานารินะครับเป็นทายาทรุ่นที่สามและทายาทรุ่นที่สามคนนี้ก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกับคามาอิอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งในตอนนี้ก็ได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับโยไกคามาอิกันมาเรื่อยๆครับทำให้คามาอิเนี่ยก็รู้สึกไม่เสียดายกับเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วครับถึงแม้ว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะสั้นเหลือเกินนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่จะอยู่ไปนานๆเนี่ยก็คือโชคชะตาครับโชคชะตาเนี่ยจะผูกพันแล้วก็จะไม่ถูกทำลายและก็จะถูกสืบต่อไปเรื่อยๆครับผมดังนั้นเราไม่ควรคิดมากนะเราควรปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขไปตามกาลเวลาครับผม โอ้โห ประโยคนี้ผมรู้สึกอินไปด้วยมากๆจริงๆครับ จากที่เรารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับผมอิโตะเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาครับ หลังจากทราบเรื่องราวครับว่าเราเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อเราเนี่ยชนะงานประชันความกล้าเรียบร้อยแล้ว งานสิ้นสุดลงแล้ว เขาเลยอยากจะจัดงานเทศกาลดอกไม้มิคาวะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองหน่อย โดยเขาเนี่ยก็ไปเกณฑ์คนมาเพื่อจัดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนเอาด้วยเต็มไปหมดเลย แม้แต่พี่อายาโตะเนี่ยก็ยังเอาด้วยเลย ซึ่งในฉากนี้อิโตะเรียกอายาโตะว่าอายาโตะอานิกิด้วยนะครับผม อารมณ์แบบลูกพี่อายาโตะแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็พากันสร้างรังสรรค์พื้นที่บริเวณนี้ครับให้เป็นงานเทศกาลดอกไม้มิคาวะ และทุกๆคนเนี่ยก็มาร่วมงานกันครับผม และแน่นอนครับเราก็จะไม่ลืมที่จะชวนชิซุรุหรือว่าฮาโกอิตะของเราเนี่ยไปเที่ยวในงานนี้ครับผม
君たちさえ良ければ。
จากนั้นเราก็มาเดินเล่นในงานเทศกาลกันนะครับผมเริ่มจากตัวของอิโตะที่กำลังยืนคุยอยู่กับโกโลเลยครับอิโตะก็บอกว่าเขากำลังคุยกันเรื่องตกปลาครับอิโตะบอกว่าอยากจะสร้างบ่อปลาใหญ่ๆแล้วไปตกปลาอะไรแบบนี้โกโลก็บอกว่าไปสร้างทำไมให้วุ่นวายก็กระโดดลงไปจับเลยสิอิโตะเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยปัญหาการตกปลาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยถึงกับเขียนจดหมายเนี่ยไปถามที่สำนักพิมพ์เลยไปถามคุณฮินะครับว่าตกปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยปัญหามันต้องทำอะไรยังไงนะครับคุณฮินะเนี่ยก็คือโกโลในเวอร์ชั่นแต่งหญิงนั่นเองนะครับผมตัดภาพมาที่โยอิมิยะนะครับกำลังเล่นตักบอลกับน้องตาเดียวเนาะโยอิมิยะก็บอกว่าเอ้ยนี่เดี๋ยวบอกเทคนิคการเล่นตักบอลให้ฟังก็คือให้ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งให้ดีครับน้องผีก็บอกว่าปิดตาข้างเดียวมันก็ไม่เห็นอะไรแล้วสิเพราะน้องมีตาข้างเดียวนะครับผมตัดภาพมาต่อที่อายากะครับผมกำลังนั่งกินราเมงอยู่กับซายุครับอายากะเนี่ยก็บอกว่าไม่ค่อยได้กินราเมงเลยเพราะมันทั้งมันทั้งเค็มนะครับส่วนซายุเนี่ยก็กินอิ่มแล้วก็หลับไปนะตัดภาพถัดมามาเจอกับโทมะครับที่กำลังต่อราคาอยู่ที่หน้าร้านหน้ากากนะครับผมและก็ในส่วนของคาซุฮะแล้วก็กับน้องกัปปะเนี่ยก็ยืนอยู่หน้ากองไฟนะครับผมและคู่สุดท้ายครับก็คือยาเอะแล้วก็อายาโตะนั่นเองครับผมอันนี้เขากำลังคุยกันถึงแบบสิ่งที่ผ่านมาในงานเทศกาลครั้งนี้ครับยาเอะก็บอกว่าแม้แม้อายาโตะเก็บงำความลับได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างนี้ต่างเหมือนสองคนนี้เขาแบบรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็มาพูดคุยกันด้วยความภูมิใจครับเขาก็บอกว่ารู้สึกดีจริงๆเลยเนาะที่แบบทุกคนเนี่ยตื่นตระหนกตื่นกลัวกับงานเทศกาลแล้วก็งานประชันความกล้าในครั้งนี้นะครับผมนี่คือบทสนทนาของผู้รู้ของเราทั้งสองคนนะครับและยาเอะเนี่ยก็ได้หันมาทักชิซุรุด้วยครับบอกว่าชิซุรุมีอะไรจะบอกกับนักเดินทางใช่ไหมล่ะชิซุรุก็บอกว่าโอ้ท่านยาเอะมองออกหมดเลยเนาะแบบรู้ทุกอย่างเลยยาเอะก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกแต่เขาเนี่ยเพียงแค่เคยผ่านมาทั้งหมดแล้วครับและชิซุรุก็หันมาบอกเราครับว่าขอคุยด้วยแบบตัวตัวหน่อยได้ไหม และชิซุรุก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังครับ ในตอนแรกเนี่ยที่เขาเป็นฮาโกอิตะเนี่ยเขาได้มีจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นมา
ここにしましょう。
และตอนครั้งแรกที่เขาได้ร่างมนุษย์มาเนี่ยเขารู้สึกดีใจมากเลยครับในตอนนั้นเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับมนุษย์มากๆ
ありがとう。今のわけの妖怪は祭りから生まれた妖怪なのに、毎月
อยากจะเล่นอะไรต่างๆกับมนุษย์ครับ
賑やかさ祭りに参加したかったし、
แต่ว่าเขาเนี่ยก็กลัวจะเสียใจกับสิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็มาคิดได้แล้วว่าก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นเนาะ
人と友達になりたかった。他の人と自然思い出してしまう。
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยเคยชนะตัวของการเล่นอากิสึยูเกอิกับเราไปนะครับ
おいらも初対面の時ってわけのわからない話をし、驚かせた君はびっくりして逃げるけど
เขาบอกว่าครั้งนั้นเนี่ยเราบอกว่าอย่าให้มาเจอกันอีกเราทำไม่ได้ งั้นเขาขอขอใหม่หนึ่งข้อได้ไหมเขาก็เลยขอว่าช่วยจดจำเขาไว้หน่อยเออแล้วเขาก็เบรกประโยคไปครับ
にかいめには願いは叶わなかった。そうね。じゃあ、
เขาบอกว่าไม่เอาดีกว่า เขาไม่ขอและประโยคนี้เขาเปลี่ยนครับ
私を覚えていてほしい。
คำขอของเขาเนี่ยก็คือหวังว่าทุกวันในการเดินทางต่อจากนี้ของเธอจะเต็มไปด้วยความสุขเหมือนกับงานเทศกาลแล้วเขาก็หายไปนะครับ
よく聞いて。今後も君の街が楽しいものでありますように。
ทุกคนผมจะร้องไห้ อัดคลิปแล้วก็จะร้องไห้นะครับ คือสงสารเขาตรงที่ว่าเขาอยู่กับความเศร้าโศกอะมาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่ที่เขาเป็นฮาโกอิตะอะแล้วเขาแบบไม่มีโอกาสได้มีความสุขเลยอะทุกคน และในวันสุดท้ายของชีวิตของเขาที่เขาไม่มีพลังเหลือแล้วอะเขาก็เพิ่งมาแบบรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเสียใจไปกับเขามากๆเลยครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวงานประชันความกล้าในฉากที่สามครั้งนี้นะครับผม เพื่อนๆล่ะรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับผม อ่ะก็ฮึบไว้ฮึบไว้มาต่อเนื่องกันดีกว่าครับผมสำหรับในส่วนของกิจกรรมอื่นๆเนาะกิจกรรมประจำแพทในรอบนี้นะครับก็ได้เปิดมาทั้งหมดแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นในส่วนของด่านละเริงใจทั้งสองด่านครับดังโงะสีหวานเจี๊ยบแบบนี้นะครับผมเพื่อแลกรับเพชรกันไปเลยอย่าลืมเล่นทั้งแบบโหมดความบันเทิงแล้วก็ขัดเกลานับร้อยให้ผ่านให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเล่นครบทั้งสี่ด่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มากดรับของรางวัลได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดแล้วหมดก็เปิดให้เพื่อนๆเนี่ยรับของรางวัลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นอกจากความระเริงใจแล้วก็ยังมีกระตุกต่อมขวัญผวาด้วยเนาะมาตีบอสตัวที่สามกันครับผมนี่เลยนะหญิงงามกับน้ำแสนอันตรายนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยจะมีตัวของกระจกน้ำเพิ่มเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเวลาเราตีบอลเนี่ยเข้าไปในกระจกนะมันจะสุ่มออกบานอื่นๆครับผมให้เราเล่นยากขึ้นนิดหนึ่งครับ ผมก็ไปท้าทายมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็มากดรับของรางวัลได้เลยครับ นี่ครบเลยทุกอย่างนะครับผม ถัดมาครับผมในส่วนของร้านค้านะครับผมตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถแลกรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร้านค้าได้แล้วนะ นี่เลยหมดร้านค้าเรียบร้อยครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็นตัวของกิจกรรมงานประชันความกล้าอากิสุนะครับผม ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าจะเป็นตัวของกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยแลกรับเพชรก็ตามนะครับผม ใครมีเวลาว่างในช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเดินเล่นกันที่งานเทศกาลได้นะ ก็จะมี เอ็น พี ซี มีอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็เล่นกันเนาะ สถานที่เนี่ยก็จะหายไปหลังจากที่ตัวของกิจกรรมเนี่ยจบลงนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสอง Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปอัปเดตกิจกรรมเล่าเนื้อเรื่องอย่างนี้ แล้วอยากจะให้ทำต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เผื่อเพื่อนๆคนไหนข้ามเนื้อเรื่องกันเนาะจะได้มาย้อนฟังกันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ท่านยาเอกก็ขอตัวไปเที่ยวในงานเทศกาลต่อแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.